โอเค สวัสดีครับ พวกผมนักช่องยูเจมนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ผมจะมา ทำการนะฮะตีบวกนะครับ ไม่รู้ว่าติดไหมนะ คือผมไปเห็นในนี้แบบ เรียกอะไร หลายคนอาจจะยังไม่สังเกตนะครับว่า มี การที่เขาเพิ่มอัตราการตีบวก ติดนะ ที่สูงขึ้นเนาะ ตั้งแต่บวก 11 12 13 14 แล้วก็ 15 เลยนะครับ ขั้นละ 1% นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะมาลอง test กันนะครับเขาเรียก test ระบบ ตอนนี้ผมจะมีรถคันหนึ่งนะของผมคือNeo B นะครับ Neo B ของผมเนี่ย บวก 13 ละ 13 เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองบวก 14คือไม่ติดก็ช่างแม่งนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ขับอยู่แล้วไอ้ Neo B นะครับ 14 เนี่ยเดิมเนี่ย ตารางคือ 15% นะครับ ซึ่ง ถ้าบวก 14 ติดก็คือ แพทนี้มันจะเพิ่มเป็น 6% นะครับ ทำไมผมถึงรู้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมไปเข้ามาดูกันก่อนเลย ในเกมนะครับ มา test ระบบนะครับ test ระบบ แต่ก็ช่างแม่งนะ <laughs> นี่ให้ดู กดที่เมนูนะครับ กดคำว่าข่าว ไหนว่านี่ นะครับ หน้าอันที่ 6 แบบ ข่าวที่ 6 เนาะเนี่ยมันขึ้นว่า rate up นะ event บวก 11 12 13 14 15 มันเพิ่มหมดเลยนะ คือเดิมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงตารางให้ดูเนาะ เดิมเนี่ยบวก 11 เนี่ย 22% นะ ก็จะเป็น 23% นะครับ แล้วก็ บวก 12 13% เนาะ แล้วก็บวก 13 12 13% ก็คือเป็นบวก 12 เนี่ยจะกลายเป็น 14% งั้นเดี๋ยวผมพิมพ์ดีกว่า จะได้จำได้ บวก 11 นะ จาก 22 เป็น 13 บวก 12 นะครับ จาก 13 เป็น 14% บวก 13 นะครับ จาก 8 เป็น 9% แล้วก็บวก 14 นะครับ จาก 5 เป็น 6% ท้ายนะบวก 15 นะครับ จาก 2 เป็น 3% นี่ ประมาณนี้ มาครับ บวก 14 คือ โห ถ้าติดเนี่ยโคตรเท่เลย เลยนะรถปิดไปก่อน ไปดูมัน ปิด โอกาสติดแค่ 6% นะครับ มาครับ มาลองกันเลยนะครับ ไป อึ๊บ โอ้โห แหกครับผม เหลือบวก11 เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ไหนๆก็บวก11แล้วครับ ไปกันต่อเลยนะ บวก12นะครับ 14% นะครับ ไป ฮึบ โอ้โห เรียบร้อย อย่าไปเชื่อมันนะครับ ทีนี้ผมพิสูจน์ได้รู้แล้วครับว่า มันไม่มีอยู่จริงครับ กดแป้งให้หมดเลย ฮึบ 11 23% อ้าวติด 11 เฉย คือคันนี้ไม่ได้ขับอีกแล้วนะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ โอ้โห เป็นไง แม็กนำซะด้วย แต่ว่ารถแบบ City Class ไง อ่ะ ไหนๆก็ 11 นะ ผมกด 12 ต่อเลยครับ คือไม่ต้องกดอะไรเลย ไป อ่ะ เหลือ 9 รู้เรื่อง ไม่ต้องลุ้นแล้ว จบนะครับ คอนเทนต์นี้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม เทสระบบให้ดูนะครับว่า โอกาส 1% ที่เขาเพิ่มมานั้น ไม่มีผล โอเค ประมาณนี้ครับ ยังไงฝากติดตามช่องเอเจมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ